ต่อไปข้อสามนะครับซัมบัง私は小さい時この絵本が大好きだったそうだ小さい時ตอนเล็กๆนะครับ ตอนยังเป็นเด็กอยู่นี่เองนะครับ มีคอมมา มีคอมมา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกัน แต่เราเอาในเรื่องของความหมายนะครับ เออ ก็ได้ยินมาว่านะครับ ได้ยินมาว่าชอบหนังสือรูปภาพนี้มากนะครับ เอฮนกะไดสกิ ไดสกิดัตตะ เออ ก็ชอบเมื่ออดีตแล้วนะครับ ตอนเป็นเด็กๆเนาะนิโยรุโตฮานาชิฮาฮะโนะฮาฮะแม่นะครับ แล้วก็อะไรฮานาชิ เรื่องเล่าการพูดคุยใช่ไหม มีโนะมา โนะมันจะเป็นทีมคำนามนะครับนิโยรุโตะบอกอะไรครับ บอกแหล่งข้อมูล เอ้ยตามเรื่องเล่าของแม่ เรื่องเล่าของแม่ เอาอะไรขึ้นก่อน เอาแม่ขึ้นก่อนฮาฮาโนะฮานาชิ นิโยรุโตะเน่บอกแหล่งข้อมูลนะครับ ข้างหน้าเป็นคำนามเนาะฮาฮาโนะฮานาชิฮาฮาโนะฮานาชินิโยรุโตะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนิบังนะครับฮาฮาโนะฮานาชิเห็นไหมพยระวังนะครับ อย่าเรียงผิดนะครับ เรียงถูกต้องแล้ว วงกลมตัวโตๆเลย อย่ากาผิดนะครับ อย่าฝนผิด <laughs> มีบ่อยๆนะครับ เออ นะครับ ตอบนี้บางนะครับ ตามคำกล่าวของแม่ตามที่แม่เล่านะ ตอนเด็กๆ ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มากนะครับ หนังสือรูปภาพนะครับ ตอบนี้บาง